ฟู อืมโอ้ อ่าฮะ เออ
<laughs> โดนแกล้ง้แล้ว
โอ ย
ไงทุกคนฉันจะแกล้งคนที่สำคัญมากๆตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งนั่นก็คือเจส
เอ้ยเธอโดนแน่ไม่ตลกเลยนะ
อ้าโอ้ย
โอ้ย โอ้
นี่เธอไง อืม <laughs> มาสนุกกันหน่อย แมรี่ระวัง อุ๊ย โทษค่ะ ไอวี่ถอยหน่อยเจส
ดูหน้าฉันสิไอวี่
แผนสำเร็จแล้ว อ่ะ เจส ยืมปากกาหน่อยดิ หืม หลับอยู่หรอ อ่ะฮะ อืมเอาละเจ้าหญิงนิทรา หืม ทุกคนขอสอบมาแล้ว
โอ๊ย ใครทำเนี่ย
ไอวีเอาข้อสอบไป
เออเออ เออ
เจสมารับไป
ดีนะที่ฉันมีโพย
อืม อ่า อ่า
อู้ โอ้อืมเออ
เจสทำของหายเหรอ
ไอวี่ ข้อสอบยากเนอะ
ใช่ได้ยินว่าแอนนายังสั่นอยู่เลย
จริงเหรอ
ทุกคนเจสเครียดมาแล้วทั้งวันเติมความหวานให้เธอกันดีกว่า
Come on, love, love, love. Wanna prank you again, again, again. Pranks on love, love, love. Wanna prank you again, again, again.
เจสนี่ของเธอสูตรพิเศษเลย
น่ากินจังฉันชอบสตรอเบอรี่
ไม่นี่ของเจส
โอ้ กระเทียมเหรอ
อ๋ออืม
หืม หืม ทุกคน ฉันกำลังจะเผาลิ้นตัวเอง เจสดูสิ
เธอจะบ้าเหรอ หยุดนะ
ค่ะ
โอ้ย อี ไม่ตลกนะไอวี่
หนังสีกินข้าวกัน เดี๋ยวให้ดูอะไรที่น่าสนใจมาก หืม อู้ พระเจ้าฉันรู้สึกได้
จริงเหรอ
ลองสิ
อืมโอ้ ไอวี่ เข้าใจฉันแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
อือ
ไปก่อนนะ
ฮึ อย่าเพื่อนขี้แกล้งเฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น เออ
<laughs>
อืม
อ่ะ รอแป๊บนะ ดูท่าทางของเธอสิทุกคน อย่าหน้าบูดเลยนะดูหนังกัน
ก็ได้อ้าแล็ปท็อปฉัน
ดูสิของปลอมน่ะ
โอ้ อู้ตกใจหมดเลยเอาเรื่องเลย
เอาป๊อปคอร์นไหม
เอาสิกำลังหิวเลย
ป๊อปคอร์นมากับเซอร์ไพรส์ <laughs> อันนี้
โอ้ขอบใจ อืม หืม
<laughs>
เออ วันนี้พอได้แล้ว
ยังไม่พอหรอก
ไอ วี่
อุ๊ย ถึงจะเช้าอยู่ แต่ก็มีเวลาเตรียมการแกล้งได้ ทำให้ชีวิตเธอสดใสกัน
อือ
<laughs> เฮ้ตื่นเร็วเจสแฟนเธอโทรมาน่ะ
Morning ที่รัก ฮะ ที่รัก
โอ้ไม่ เดี๋ยวไปเดทสายนะ รู้เรื่อง ดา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  ดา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  อืม ยิ่งสีเยอะ ยิ่งดี ฮิ อู้ เธอทำอะไรลงไป <laughs> เธอดูดีนะเจส ฉันมีเดทวันนี้นะ สงสัยได้ยกเลิกมันแน่ๆ ไม่ต้องห่วงเขาชอบสไตล์นี้แน่ๆ ของเธอใช่ไหม ใช่
<laughs>
ฮะ อะไรน่ะ เออ ฉันเกลียดเธอ ฉันจะให้บทเรียนไอวี่ด้วยการไม่สนใจเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้เจส แค่อยากให้รู้นะว่าฉันขอโทษ
Honey, it is not too bad. Didn't mean to offend. Friends are love, love, love. That's what makes us friends, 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 friends. But don't you just love, love, love? 'Cause that's what makes us friends, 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 friends.
เฮ้เจส ฉันมีเบอร์เกอร์ด้วย กินด้วยกันไหม อืม อ่า นี่ไง เฟรนช์ฟรายที่เธอชอบ พร้อมซอส อืม ได้ยินฉันไหมเนี่ย บอกว่าขอโทษไง อืม ช่างเถอะ อืม โอ้ ฮะ อืม อืม ฮะ มือถือโง่ ช่างเถอะ อืม โอเคเจส คราวนี้เธอต้องคุยกับฉัน
เธอทำอะไรลงไป
มันดีต่อผมเธอนะ
เธอทำผมฉันแหว่ง
ไม่เป็นไร แค่แกล้งน่ะ
โอ้พระเจ้า โอ้
<laughs> ขอโทษนะ แค่อยากคุยกับเธอน่ะ
ก็ได้ยกโทษให้ ฮิฮิ ไม่ต้องห่วง เสียงพาสต้าแตกนะ นี่คือบทเรียนของเธอยายขี้แกล้ง
ฉันชอบแฮะ ลองทำกับคนอื่นกัน
เอาสิ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย อ
<laughs> คุณเคยแกล้งเพื่อนไหม
ี
ถ้าเคยก็กดไลค์
และกดติดตามช่องนี้ด้วย